กินผงชูรสเยอะจะทำให้ผมร่วงจริงหรือไม่ ผงชูรสหรือโมโนโซเดียมกลูตาเมตหรือชื่อย่อ MSG ผงชูรสมีการผลิตขึ้นครั้งแรกที่ประเทศญี่ปุ่น โดยมีชื่อทางการค้าว่าอายิโนโมโตะซึ่งแปลว่าแก่นแท้ของรสชาติ ผงชูรสเป็นผลิตภัณฑ์ทางเคมีที่ประกอบไปด้วยโซเดียมก็คือเกลือนั่นเอง และกรดกลูตามิก ซึ่งเป็นกรดอะมิโนชนิดหนึ่งที่ได้จากการหมักน้ำตาลจากอ้อย หรือน้ำตาลจากแป้งมันสำปะหลัง ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักจากธรรมชาติ ผงชูรสจะช่วยให้อาหารมีรสชาติอร่อยกลมกล่อม เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าอาหารส่วนใหญ่ใส่ผงชูรสลงไปทั้งนั้น หรือแม้กระทั่งขนมขบเคี้ยวที่เรารับประทานกันอยู่ ส่วนใหญ่ก็ผสมผงชูรสลงไป เมื่อผงชูรสผลิตจากวัตถุดิบที่ได้จากธรรมชาติแบบนี้ จะทำให้ผมเราร่วงจริงหรือไม่ การรับประทานผงชูรสมากไม่ได้ทำให้ผมร่วงหัวล้าน ไม่มีบทความวารสารทางการแพทย์ หรืองานวิจัยใด ๆ ที่บ่งบอกว่าผงชูรสทำให้ผมร่วง อาการผมร่วงเกิดจากสาเหตุอื่น เช่น ความผิดปกติของรูขุมขนบนหนังศีรษะ เพราะฉะนั้นที่ว่ากันว่ายิ่งกินผงชูรสยิ่งทำให้ผมร่วง ไม่เป็นความจริงนะคะ